สวัสดีครับ ผมมาเล่นเกมหมอ Subway ครับ ลองเล่นให้จะได้ตัวละครใหม่ โอ้โหยเตรียมตัว ได้ จะได้ยัง ไม่เกมเร็วอ่ะ เกมเร็ว โอ้โห พีซึกุปีสุสุกโลก อย่างไปขึ้นสวรรค์น่ะ อย่างโคตรไปสวรรค์น่ะคนลืม มาไว้จะได้ตัวละครใหม่อ้ายกลัว กลัวเข้ากลัว โอ้ยไอ้ดีเดี๋ยว โอ้ยหมอนหมอนหมอนทับ โอ้ย ฮึบ โอ้อ้าย เอออ๋อมันไปไม่เอาไม่ทัน สเก็ตบอร์ดมันโฆษณาเร็วๆดี ไม่อย่าช้าในโฆษณานี้ด้วย น้ำยาน้ำลายอีกเลย น้ำลายเออ อย่างเกมโคตรโคตรเหนียวอ่ะ เกมนี้โคตรเร็ว เกมจะเร็วเร็วเกมเร็วอยู่นะ จะเร็ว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 เกมเร็ว เกมมันเร็ว โอ้ย หลุด โอ้ยใจว่าผมอืม
ในการละเมิดหลักสิทธิมนุษยชน ละเมิดอนุสัญญาต่อต้านการทรมานและหลักการส่งกลับ ที่ยังสะท้อนถึงความล่มสลายทางศีลธรรมของโลก สนับสนุนการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และมองว่าการต้อนรับชาวอุยกูร์สามคนว่าได้กลับไปอยู่กับครอบครัว เป็นเพียงการโฆษณาชวนเชื่อที่ถูก
<coughs>
เห็นว่าทั้งหมดปลอดภัยดี และที่ผ่านมา ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เพิกเฉย ไม่พยายามที่จะช่วยให้ชาวอุยกูร์และเด็กผู้ลี้ภัยแสวงหาที่ปลอดภัยได้
ชื่อนั่นนะ ชื่อนาดานะชื่อ แล้วเขียนไม่เอา โอเค เอา คลาสได้ทำไมเนี่ย เดี๋ยวบอกสั่งของเล่นหมด อืม อืม ผมซื้อให้ผม โอ้ย อ้ายอะ เกมตายหมด
มาหาพื้นที่ปลอดภัย แต่กลับติดอยู่ในห้องขังของไทย รวมถึงเอกสาร
เกมนี้น้องบอกว่าโฆษณาในอ่อสเก็ตบอร์ดนะบ๊ายบายคงจะโฆษณาในเกส
ยืนยันว่า
สเก็ตบอร์ดนะคน ลองคิดนะบ๊ายบาย
ผู้หญิงและเด็กต้องไปตุรกี
บ๊ายบาย
ผู้ชาย แล้ว จึงหวังว่าพวก